อย่างที่เห็นนะคะนำทีมโดยคู่นี้เลยค่ะ พระนางคู่จิ้นสุดฟินกำเดาไหลนะคะนั่นก็คือตูมตามยุทธนาและ
ครับ
Vill Wannarot นะคะ จากเงาใจค่ะ และคนนี้ไปกับเขาทุกที่ค่ะผู้ประกาศหนุ่มไฟแรงแล้วก็พิธีกรรายการใหม่แกะกล่องทั้งช่องวันนั่นคือรายการเรื่องของเรื่องนั่นเองนะคะ
จริง
น้องแคนอติรุจค่ะ ที่ได้ไปเยี่ยมเยือนพี่น้องหาดใหญ่นะคะ ที่แฟนๆก็มาต้อนรับกันตั้งแต่ที่สนามบินเลยนะคุณ
ใช่แล้วนะครับโดยทั้งสามคนได้ทักทายแล้วก็พูดคุยที่คลื่นวิทยุ เก้าสิบสาม Mass เอฟ เอ็ม Mass of Most หาดใหญ่เป็นที่แรกก่อนจะมาต่อที่เคเบิล เก้าสิบสาม สถานีเคเบิลท้องถิ่นของหาดใหญ่และชาวหาดใหญ่นะครับก็ยังสามารถรับชมช่องวันผ่านเคเบิล เก้าสิบสาม ได้ที่ช่อง ยี่สิบสี่ อีกด้วยก่อนจะมีการปิดท้ายด้วยการเยี่ยมเยียนพี่ๆสื่อมวลชนหาดใหญ่ที่คลื่นวิทยุ
อืม
U Center เพื่อเพื่อพูดคุยและแนะนำให้แฟนๆได้รู้จักกับรายการข่าวรายการวาไรตี้ต่างๆรวมทั้งละครที่น่าดูของช่องวันนะครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ แฟนๆหาดใหญ่นะคะ สามารถรับชมช่องวันผ่านเคเบิล เก้าสิบสาม เนี่ยได้ที่ช่องหมายเลข ยี่สิบสี่ นะคะย้ำอีกทีหนึ่งตอนนี้ชาวหาดใหญ่อาจจะบอกกันปากต่อปากนะคะ
ใช่แล้วครับ อ่า
ให้เปิดดูนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นค่ะภาพบรรยากาศแบบนี้คือทุกคนน่ะนั่งรถทุกก็คือรถเปิดประทุน
ครับ
พูดดูดีก็คือเป็นรถ
รถกระบะ
นั่นเองล่ะคุณ
ครับ
มันจะได้ลุยๆไงก็มุ่งหน้าไปยังตลาดกรีนเวย์นะคะ
นะฮะ
พบปะทุกๆคนนะคะ พ่อแม่พี่น้องคุณพ่อค้าแม่ค้านะคะ แล้วก็แฟนๆแบบใกล้ชิดเลย แล้วก็มีกิจกรรมให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันนะนี่เขามีเวทีเล็กๆกันด้วยนะคะ มีการตอบคำถามชิงรางวัลเป็นของที่ระลึกค่ะถึงตลาดเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งสามเนี่ยยิ้มแก้มปริเลยคุณ
ครับ
เพราะว่ามีการต้อนรับอย่างอบอุ่นจริงๆนะคะแล้วก็ในตลาดเองเนี่ยก็ให้แฟนๆเนี่ยนะคะ
นี่ ครับ
ติดสติ๊กเกอร์ของช่องวันที่ร้านของตัวเองด้วยค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าแฟนๆให้การตอบรับดีมาก ขอเสียงแฟนๆของช่องวันหน่อยเร็ว อ๋อ
ไม่ธรรมดา
ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วนะฮะ
ใช่ครับผม
ครับผมพี่แคนเป็นไงบ้างครับวันนี้
ใช่โอ้วันนี้บรรยากาศเยอะคนเยอะมากแล้วก็ที่ดีใจอย่างหนึ่งคือ ชาวบ้านที่นี่เขาส่วนมากเขาติดดิจิตอลทีวีกันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ดูช่องวันในระบบที่เป็น เอช ดี
ครับ
ซึ่งจะมีความชัดมากและแต่ละคนเนี่ยก็ดู พอเรามาเงี้ยก็ดูว่าเขารู้สึกดีใจที่เราพาแบบพระเอกนางเอกวันนี้มาหาถึงที่แล้วเราเป็นกันเองมากเพราะว่าเราเอาสติ๊กเกอร์ไปแปะให้ถ่ายรูปที่หน้าร้านเกือบทุกร้านเลย
ใช่ครับ ครับ
รักแล้วคือให้แปะเกือบทุกร้านเลยอะค่ะ คือขออะไรให้หมดเลย แล้วก็คือจะบอกเลยว่าวิวแบบหมดพลังมากจริง เพราะว่าทุกคนให้ความต้อนรับดีมากแบบคือหันไปยิ้มถ่ายรูปอะไรกันตลอดเวลาค่ะใช่
ใช่ครับผม แล้วมีความสุขไหมครับวันนี้
มีความสุขมากๆค่ะ วันนี้ก็คือเพิ่มรอยเหี่ยวให้หน้าไปแล้วนะคะ ยิ้มตลอดเลยก็ขอบคุณแฟนๆหาดใหญ่มากนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากที่ตอบรับอย่างดีที่ต้อนรับพวกเราอย่างดีขนาดนี้นะครับหวังว่า
ใช่ค่ะ
ชาวหาดใหญ่นะครับตอนนี้ขอจับจองเป็นครอบครัวเดียวกับช่องวันนะครับโอเคไหมฮะ
โอเคไหมคะ
ว้าว น่ารักมากครับ
ดีดูที่ช่อง ละครดีดูที่ช่อง
วัน
ละครดีดูที่ช่อง
หลังจากที่สัมภาษณ์แฟนๆ นะครับ ส่วนใหญ่ก็บอกว่าชื่นชอบละครของช่องวัน โดยเฉพาะเรื่องเงาใจที่ติดตามครบทุกตอนนะครับ ใครที่พลาดดูสดเนี่ยก็มีการไปเปิดดูย้อนหลังใน YouTube ของช่องวัน และมีแฟนละครอยู่คนหนึ่งครับพี่อาร์ตครับ ลงทุนเดินทางจากพัทลุง เพื่อมาเจอนักแสดงทั้ง สาม คนเพราะว่าชื่นชอบในฝีไม้ลายมือการแสดงของทั้ง สาม ครับ